สวัสดีครับยินดีต้อนรับอีกคลิปหนึ่งของ WILDFOX นะครับ ในวิดีโอของสัปดาห์นี้เราจะไปสเปนเลย ตอนนี้เมื่อกี้กำลังจะเตรียมกระเป๋า แล้วก็พรุ่งนี้จะเดินทางไปสเปนกลับบ้าน แล้วก็อีก 17 วันจะวิ่งมาราธอนแล้ว ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาไม่ค่อยสบายเลยกายต้องการที่จะพักผ่อนนอนตลอดเวลา สัปดาห์ที่แล้วบอกว่าคลิปของสัปดาห์นี้นะเราจะมีให้ดูการวอร์มของอัลเบิร์ตคนที่จะวิ่ง แต่ ขอโทษที่ด้วยสัปดาห์นี้ยังไม่ได้วิ่งเลย วันนี้เป็นวันแรกเป็นวันพุธเป็นวันแรกที่ได้ออกกำลังกายสัปดาห์นี้ แล้วก็รู้สึกว่าวันนี้จะปั่นจักรยาน30 นาที เบาๆ เพื่อที่จะให้ร่างกายมันเริ่มกลับมา <laughs> ออกกำลังกายนิดนึง แล้วในระหว่างที่เราไปสเปนนะ ผมจะเล่าให้ฟังว่าเป้าหมายของมาราธอนแรกของอัลเบิร์ตคืออะไร เป้าหมายแรกสำหรับมาราธอนนี้ก็คือ วิ่งให้จบ อันนี้คือเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ ไม่เคยวิ่ง 42 กิโลมาก่อน เพราะฉะนั้นนะเป้าหมายแรกก็คือวิ่งให้จบ
And I will walk till I fall to my knees. Until my heart stops, until it starts to bleed. My heart will always be in bear country.
มาถึงอาบูดาบีแล้ว ตอนนี้จะเหลือ อีกเครื่องหนึ่งมาต่อเครื่องที่อาบูดาบี ตอนนี้ต้องมาต่อเครื่องไปสเปน อีก6 ชั่วโมงสู้ๆ
The city was killing me, now I know. And it was hurting.
สวัสดีครับ ตอนนี้ต้องพูดเบาๆหน่อยเพราะว่า ทุกคนที่บ้านยังนอนอยู่ ตอนนี้ 7:49 น่าจะนอนประมาณ 8 ชั่วโมง อันนี้เป็นห้องของอัลเบิร์ตสมัยก่อน แต่ ตอนนี้เป็นห้องหลาน หลานยัง baby อยู่ ก็เพิ่งทำห้องใหม่ มันมีของเล่นเยอะ ตอนนี้ข้างนอกอุณหภูมิ 11 องศา ก็กำลังไม่ได้เย็นมาก น่าจะเย็นนิดนึงอยู่ แต่ว่าไม่ได้เย็นมาก 11 องศา แล้วก็จะไปวิ่ง check out run จะได้แบบ หลังจากนั้นเครื่องบินเมื่อวานทั้งวัน จะได้รู้สึกแบบ สบายๆหน่อย ตอนนี้จะกินอิเล็กโทรไลต์นิดนึงก่อนที่จะไปวิ่ง โอ้หนาว 12 องศา สำหรับคนสเปนนะอันนี้ตัวว่าไม่หนาวนะแต่ผม น่าจะเป็นคนไทยแล้วตอนนี้ <laughs> ผมน่าจะเป็นครึ่งคนไทยแล้ว มันไม่ได้หนาวนะมันเย็นๆแต่ว่าดีดีดีชอบชอบโอเคเป้าหมายที่2ของมาราธอนอัลเบิร์ตนะก็คือ ผมว่าทำสำเร็จแล้วนั่นคือทำเป้าหมายตั้งแต่แรกก็คือจะไม่เจ็บ ในวิ่งมาราใน18 สัปดาห์ ที่จะเตรียมมาราธอนผมไม่อยากจะเจ็บอันนี้ตอนนี้อยู่สัปดาห์ที่16ก็ใกล้จะสำเร็จแล้ว <coughs> ตอนนี้จะเหลืออีกแค่2สัปดาห์อีกจริงๆเราจะแข่งอีก2สัปดาห์เป๊ะเลยวันนี้วันเสาร์ที่5ก็จะแข่งวันเสาร์ที่19ตอนเย็น แล้วก็พรุ่งนี้จะเหลือ long run สุดท้าย ก็คือจะเป็น test นิดนึง test pacing จะรู้สึก feel pace ยังไงบ้าง pace มาราธอนจะรู้สึกยังไงบ้าง โอเคผมจะไปใส่รองเท้าแล้วก็ไปเตรียมวิ่งกันเถอะ สำหรับคนที่ไม่รู้นะเอาไปอยู่ในเมืองที่ชื่อว่าจิโรนาจิโรนาเป็นเมืองเล็กๆที่อยู่ใกล้ๆบาร์เซโลนาที่สเปน แล้วก็เป็นเมืองที่สวยมากๆมันมี Old Town เมืองเก่าที่เก่ามากๆแล้วก็สวยงามมาก แล้วก็สำหรับคนที่ชอบเคยดู Game of Thrones ซีรีส์เขาเคยถ่ายที่นี่ที่จิโรนาที่เมืองผม เป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์เยอะคนที่ชอบดูบอล จะรู้ว่าจิโรนาปีนี้อยู่ที่แชมเปี้ยนส์ลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์แล้วก็สนามบอลจิโรนาก็อยู่ตรงนี้นี่เอง วิ่งจากตอนนี้500 เมตรก็ไปถึงก็500 เมตรไปถึงสนามบอลจิโรนาอยู่ใกล้ๆบ้านผมแต่ว่าตั้งแต่เด็กผมชอบดูบาร์เซโลนามากกว่าเพราะว่าจิโรนามาก่อนมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าตอนนี้ แล้วตอนนี้ก็จิโรนาก็ ไม่ค่อยได้ดูนะผมไม่ค่อยได้ดูตั้งแต่ไปอยู่ประเทศไทยผมไม่เคยดูบอลเลย สำหรับวันนี้ปักเย็นๆนิดนึง <laughs> มันจะพูดไม่เป็น ปักเย็น แล้วก็เป้าหมายสุดท้ายของอัลเบิร์ตสำหรับมาราธอนนี้นะ ก็คืออยากจะไป สืบบรรยากาศ สนุกให้มากที่สุด ในการทรมาน ที่จะเป็นมาราธอนแรก เพราะว่ามาราธอนแรกจะมีแค่มาราธอนเดียว แล้วก็อยากจะไป สนุกที่สุด ถ้ารู้เรื่องเวลานะ จากประสบการณ์ของอัลเบิร์ตแล้วก็การฝึกซ้อม อัลเบิร์ตควรที่จะอยู่ระหว่าง3ชั่วโมงถึง3ชั่วโมง15ระหว่างนั้น แต่ก็ไม่รู้ ในวันที่มาราธอนอาจจะวิ่งเร็วกว่านั้นหรือว่า Why now <laughs> หรือว่าน่าจะแตกไปหมดเลยแล้วก็วิ่ง3ชั่วโมงครึ่ง ไม่รู้เหมือนกัน บอกยากมาก ก็เลยไม่อยากจะบอกเรื่องเวลา แต่ถ้าดูจาก pace ที่ผมฝึกซ้อมนะควรที่จะอยู่ระหว่าง3ชั่วโมงถึง3ชั่วโมง15แต่ก็ ไม่รู้ว่าจะมีปัญหา กับอะไรไหม ครั้งแรกก็ น่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่าง วิ่งยังไงก็ไม่หมดถนนนี้ <laughs> โคตรคิดถึงเลย เราจะเลิกโฆษณาเมืองตัวเองนะแต่ถ้ามีคนที่อยากจะมาเที่ยวสเปน ก็ ไม่แนะนำไปมาดริดหรือบาร์เซโลนาเมืองใหญ่มันก็สวยไหมก็สวยอยู่แต่ มันมีขโมยเยอะ แล้วก็วุ่นวาย แนะนำให้ไปเมืองแบบนี้ อย่างเซบียา หรือว่าบิลบาว หรือว่ากรานาดา หรือว่าจิโรนา เมืองที่ไม่ได้ใหญ่มาก แต่มันได้ บรรยากาศสเปนจริงๆหรือว่ากาตาลันที่บ้านผม แล้วก็ มันปลอดภัยกว่าด้วย เพราะว่าตอนนี้เมืองใหญ่ที่ยุโรป ปารีสบาร์เซโลนา ลอนดอนมันไม่ค่อยปลอดภัย ในเรื่องขโมยนะในเรื่องเงินก็ปลอดภัยอยู่ แต่ในเรื่องขโมยมันไม่เยอะ ไม่ค่อยดี แต่เมืองแบบเมืองอัลเบิร์ตโอเค อยู่ได้ นี่วิ่งไป ยิ้มไป ก็ติดใจเลย แต่วิ่งที่บ้านแล้ว ไม่ได้กลับมาสเปนประมาณปีกว่าๆดีใจมากมันไม่ร้อนด้วยมีแดดแต่ไม่ร้อน <laughs> เดี๋ยวตอนนี้กำลังกลับบ้านแล้วก็ เราจะไปดูสนามบอลของจิโรนา Let's go Woo!
นี่คือฟาร์มที่บ้านผม มันมีข้าวบาเล่เยอะที่นี่ บ้านผมอันนี้คือ ไม่รู้เขาปลูกอะไร แต่ผมไม่รู้เหมือนกัน เรื่องต้นไม้เท่าไหร่ โอเค let's go โอ้ก็ชันตรงนี้ ค่อยๆไป ตรงนี้มาฝึก เขียวได้นะ ก็ชันเลย ประมาณ 8% มั้ง ชันมากเลย ประมาณ500 เมตรมั้ง ขึ้นอย่างเดียว อีกประมาณ100 เมตร จะถึงสนามบอล ของจิโรนาแล้ว นี่คือสนามบอล ของทีมจิโรนา Let's go บ้านอาบัตอยู่ตรงนี้นี่เอง แล้วก็สมัยก่อนมันเล็กกว่านี้เยอะแต่ตอนนี้มันใหญ่มาก เขาก็ใหญ่เพราะว่าอยู่ลาลิก้า แล้วก็ เข้าไปไม่ได้นะ <coughs> เข้าไปไม่ได้นะแต่ว่า ตัวนี้มันสวยกว่าเยอะ แล้วก็เสียดายที่สมัยก่อนตอนผมเป็นเด็กเขาไม่ได้อยู่ลาลิก้าเพราะว่าชอบไปดูบอล นี่คือทีมจิโรนา จิโรนา อะไร Let's go let's go <coughs> ไม่ได้ใหญ่เท่าสนามบาร์เซโลนานะแต่ว่า ก็ใช้ได้อยู่ ลาลิก้า จิโรนา โอเควิ่งต่อ แล้วก็ สำหรับวิดีโอของสัปดาห์นี้นะผมว่าไม่รู้จะถ่ายได้อีกไหมเพราะต้องรีบตัดคลิปแล้วก็โพสต์พรุ่งนี้วันอาทิตย์ ตอนนี้เหลือ2 สัปดาห์ถึงจะไปแข่งมาราธอน รู้สึกดีใจที่มาถึงสเปนแล้ว ดีใจที่มาถึงจิโรนาแล้ว แล้วก็ จะได้ซ้อม2 สัปดาห์สุดท้ายที่เป็น taper เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะมีวิดีโอที่เกี่ยวกับ taper สิ่งที่เราควรทำกับไม่ควรทำ ในช่วง tapering นะครับ แล้วก็ เจอกัน สัปดาห์หน้า